ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมทวีศักดิ์อ่องเภานะครับทีมงานจากบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลนะครับวันนี้พาท่านมาที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับอำเภอบรรพตพิสัยนะครับเพิ่งมาพบกับเกษตรกรที่ใช้สินค้าของนุชฟอร์ไลฟ์นะครับของเรานี่นะครับปรากฏว่าเข้ามาแล้วมาคุยกับเกษตรกรเขาบอกว่าข้าวดีมากเลยนะครับท่านประทับใจมากท่านใช้อย่างไรเดี๋ยวมาพบกับเกษตรกรโดยตรงเลยครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อนายเสียงครับอ่อนเทศครับ
คุณเสียงอ่อนเทพ
ครับผม
อ่อนเทศ
ครับ
ชื่ออีกชื่อชื่อเล่นชื่ออะไร
ชื่อเบิ้มครับ
ชื่อเบิ้มครับพี่อยู่ที่บ้านอะไรครับเนี่ย
อยู่บ้านของบ่อครับ
กองบ่อไอ้บ้านพี่บ้านอะไรบ้านเลขที่อะไร
บ้านเลขที่ 20/1
20/1
ครับ
ตำบล
ตำบลวังตะหงายครับ
วังตะหงาย
ครับ
อำเภอบรรพต
บรรพต
จังหวัดนครสวรรค์
จังหวัดนครสวรรค์ครับ
นะครับพี่ใช้สินค้าของนุชฟอร์ไลฟ์ใช่ไหม
ครับผม
ใช้ตัวไหนบ้างครับ
ใช้สูตร 1กับสูตร 2ครับ
สูตร 1สูตร 2นะครับพี่ใช้ตั้งแต่ตอนไหนฮะ
ครับ เริ่ม7 วันนะหว่าน7 วันนะใช้สูตร 1ก่อนครับ
อ๋อหลังแต่เอาเริ่มเข้า7 วันพี่ใช้สูตร 1เลย
ครับผม
นะครับแล้วพี่รู้จักนุชฟอร์ไลฟ์ได้ยังไงครับ
ก็มีคนแนะนำครับ
ใครครับคนแนะนำ
คุณเทพครับ
คุณเทพสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
คุณสุเทพใช่ไหมฮะ
ครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมสุเทพสอนจิตนะครับ เปิดศูนย์อยู่ที่สาขาบรรพตพิสัยได้มาแนะนำเขาใช้ยานุชโฟไลท์
อ๋อแล้วนึกยังไงถึงมาแนะนำเขาเนี่ย
ก็วันนั้นเรามาประชุมแล้วเขาจับฉลากได้เขาฉีดมะลิดกมาก
อ๋อประชุมที่ไหน
ที่ของบ่อเนี่ยครับ
ของบ่อ
ที่ของบ่อนี่นะอ๋อที่มาจัดประชุมกัน
ครับ ครับ
แล้วจับฉลากท่านได้นุชฟอร์ไลฟ์ได้สูตรไหนไป
จับฉลากได้สูตร 2ไว้
ได้สูตร 2ครับ
ได้สูตร 2ไปนะครับ
ครับผม
แล้วสรุปแล้วลองมาฉีดมะลิ
ขีดมะลิ
ดีไหม
โอ้โหเก็บไม่ไหวเลย
เก็บไม่ไหวเลย
ดกนึกว่าช่อสะเดาเลย
เลยฮะ
ครับผม
แล้วเสร็จแล้วก็เอามาใช้กับข้าว
ครับผม
แล้วเป็นยังไงบ้างข้าว
ดีมากครับถูกใจ
ครับ
เพราะไม่เคยใช้ยาอะไรเลยใช้นี่อย่างเดียว
นะฮะแล้วที่พี่บอกว่าใช้ตั้งแต่สูตร
ครับ
1ใช่ไหม
ครับผม
พอฉีดสูตร 1แล้วข้าวเป็นไงบ้างพี่ลองเล่าให้ฟังที่
ข้าวใบเขียวรากออกขาว
พี่สอนดู
ครับสอนดู
โอ้รากเยอะเลย
รากเยอะเลยกินปุ๋ยดี
นะฮะ
ครับผม
แล้วมันเขียวดีไหม
เขียวดีครับ
เขียวทนดีไหม
เขียวทน
นะฮะแล้วฉีด
ปุ๋ยไม่ต้องใส่เลย
นะฮะ
ครับผม
แล้วฉีดไปกี่เที่ยวครับสูตร 1
สูตร 1ขีดประมาณ3 เที่ยวครับ
3 เที่ยว
ครับผม
นะครับคือฉีดตั้งแต่ข้าวเท่าไหร่นะกี่วันที่บอกเมื่อกี้ 7 วันไล่มานะครับแล้วก็มาฉีดสูตร
7 วันเริ่ม 7 วันครับครับผม
2
ครับสูตร 2
แล้วหลังจากฉีดสูตร 2แล้วเป็นไงบ้างข้าวพี่
หลังจากขีดสูตร 2ก็ดีไปใหญ่เลย
ดีใหญ่เลย
ครับผม
ท้องใหญ่ไหม
ใหญ่ครับ
จากที่เราเคยทำนาเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ไหมที่เคยทำนามา
ไม่เป็นแล้ว ไม่เคยเป็นอย่างนี้เลย
แล้วปกติแล้วใช้สินค้าท้องตลาดนี่ ทำนาได้ข้าวประมาณเท่าไหร่
ใช้ ไร่นึงก็ไม่เกิน70 ถังครับ
ไม่เกิน 70แล้วคราวนี้เป็นยังไงสภาพจากที่เคยทำมา
ครับผม ก็คงไม่ต่ำเกียรนะไร่หนึ่งครับผม
ตรงไม่ต่ำเกียน แล้วเรื่องข้าวเรื่องเราสมบูรณ์ไหม
สมบูรณ์ครับ ตัวแมลงไม่มีกวนเลย
สมบูรณ์เลย เหรอแล้วพี่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงอะไรไปเยอะไหม
ก็ใช้มั่งปนมั่งนิดหน่อย
แล้วปกติล่ะปกติที่เคยใช้
ปกติก็ใช้ยาทั่วไปท้องตลาด
ทั่วไปแล้วไม่ปกติที่ใช้ยาฆ่าแมลงนี่ใช้เยอะไหม
ก็เยอะดิ
เยอะเลยใช่ไหมแต่พอมาใช้นุชฟอร์ไลฟ์แล้ว
ครับ ครับ หมดห่วงเลย
หมดห่วงเลย
ครับผม
เรื่องยาฆ่าแมลง
ไม่ต้องฉีดก็ได้แต่เราไต่กันเฉยๆ
ใส่กันเฉยๆใส่น้อยใช่ไหม
ครับผม ไต่น้อย
และข้าวนี่เป็นไงต้นแข็งต้นอะไรดีไหม
ต้นแข็ง
แต่กอดีไหม
แต่กอดีครับ
แล้วตอนออกเป็นไงรวงข้าว
รวงข้าวเสมอกันเปรียบเลย
ปุ๊บเลย
ปุ๊บเลยทีเดียวเลย
ประ ทับใจเลย
ประทับใจมากครับ
และยิ่งมาตอนข้าว ตรงเนี้ยปรากฏว่าแล้วมันมีเชื้อราอะไรไหมเนี่ย
ไม่มีเลยครับ
พี่ใช้แค่2ตัวเนี่ยนะ
ใช้สองตัวอย่างเดียวเลยไม่เคยใช้อะไรเลย
ไอตัวเกียร่าตัวใหม่นี่ก็ยังไม่ได้ใช้
ยัง
ยังนะฮะ
ครับผม
นี่ขนาดแค่สองสูตร
ครับผม
นะครับเพราะฤดูนี้มันเป็นปกติเราก็อาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้แต่ถ้าใช้ก็เพิ่มความสมบูรณ์อีกเยอะ
ครับ ครับผม
นะครับแล้วพี่เห็นข้าวอย่างเงี้ยนะครับทั้งชีวิตที่เคยทำนามาเนี่ย
เพิ่งเจอนี่แหละ
เพิ่งเจอ
ครับผม
แล้วมันดีอย่างนี้ไหมตัวอื่นๆ
ไม่ดีอะ
ไม่ดีเลย
ครับผม
ใครเห็นก็หาว่าข้าวดำ
เนี่ยนะ
ใครเห็นก็ว่าเขาดำบอกยังไม่เชื่อเลยต้องมาดูถึงรู้ว่าเขาหวาน
แล้วอ้าวผมเข้ามาที่แรกผมก็นึกว่าข้าวดำ
ไม่ใช่ครับ
รวงนี่มันเสมอไปหมดแล้วเนาะ
ครับออกเสมอกันหมดเลย
แล้วน้ำหนักมันดีไหมพี่เนี่ย
น้ำหนักดีครับแทบจะมีไม่รีบแทบจะไม่มีเลยนะ
แล้ว แทบจะไม่มีเลยนะเนี่ยโอ้โหเราดูแล้ว
เม็ดเต่ง มากกว่าเยอะเลย
เนี่ยนะเป็นปั้นๆเลยเนาะ
ครับผม
แล้วนาพี่ตรงนี้กี่ไร่เนี่ย
มีร่วง
17 ไร่ครับ
17 ไร่กะได้กี่เกวียนวันนี้
อย่างน้อยก็15 เกียน16 เกียนเนี่ยเอาอย่างน้อยเลยนะ
15 16 อย่างน้อยเลยนะ
ครับผม
แล้วอย่างที่เมื่อก่อนนี้ถ้าเกิดนา17 ไร่นี่เราได้ประมาณกี่เกวียน
โอ้เต็มที่ก็7 เกียน8 เกียน
ฮะ
7 เกียน8 เกียนครับ
มันเป็นไปยังไง
ครับมันปลื้มใจมากเลยครับ
อ๋อปลื้มใจเลยตั้งแต่ทำมาเนี่ยนะ
ครับผม
ทั้งชีวิตไม่เคยดีขนาดนี้เลย
ไม่เคยดีขนาดนี้เลย
แล้วพี่คิดว่ามันประหยัดไหม
ประหยัดครับ
ประหยัดปุ๋ยไปเท่าไหร่เนี่ย
เพราะประหยัดปุ๋ยไปเยอะเลย
ปุ๋ยนะ
ครับผม
ปกติเราเคยทำนาเราใส่ประมาณกี่ลูก
20 ลูก
17 ไร่20 ลูก
ครับผม
และครั้งนี้แหละครับ
ใส่ไป7 ลูกเอง
มันหายไปกี่ลูก
หายไป10 ลูกหาย13
เคยใส่
หายไป
ลูก
20 ลูกใส่ 7 ลูกหายไป13
13 ลูกครับผม
ลูกโอ้โหแล้วลูกปุ๋ยตรงนี้ประมาณเท่าไหร่
ครับผม
700ก็ถึง 900
8 700 ถึง900เนี่ย
ต้นทุนไปได้ประมาณเท่าไหร่เนี่ย
หมื่นกว่า
หลายพัน
20,000
หลายพันหลายเป็นหมื่นเนี่ย
นะ เป็นหมื่นเลยนะ
20,000 เป็นหมื่นเป็นหมื่น
ครับผม
แล้ว คราวนี้ก็เหลือเยอะสิ
คงเหลือเยอะ
ต้องเหลือเยอะดีใจไหม
ก็ดีใจมากครับ
เห็นข้าวยังไม่ดีใจ
ครับผม
ข่าวว่าชาวบ้านแถวนี้มาดูบอกโอ้โหเหมือนนาดำเลย
ครับมีแต่ว่าหน้าดำทั้งนั้นเลยถ้าเขาไม่มาดูต้นเขาไม่รู้เลย ถ้าขี่รถมาดูบอกดำเลย
ที่เป็นดินทรายตั้งแต่กอใหญ่
แล้วใบมันเป็นยังไงพี่เนี่ยขนาดรวงเหลืองอย่างนี้แล้วใบ
ใบเขียวดี
เขียวเลย
ครับ
ไม่มีโรคไม่มีอะไรรบกวนเลย
ไม่มีอะไรรบกวนเลย
แล้วคราวหน้าข่าวว่าญาติพี่น้องแถวนี้เป็นไง
ครับเดี๋ยวเขาเห็นเขาก็ตกใจอ่ะ
ถูกใจเลยเขาจะใช้กันแล้ว
ครับผม
ก็บอกต่อพี่น้องเขาจะได้รวยๆเหมือนเรา
ครับ ครับผม
ในเมื่อข้าวพี่ดีอย่างเงี้ยนะครับประทับใจแล้วเนี่ยพี่ลองฝากบอกพี่น้องทั่วประเทศสิครับ
ครับ
ว่านุชใช้นุชฟอร์ไลฟ์แล้วเป็นยังไงพี่
ครับพี่น้องทั่วไปครับถ้าใช้นี่แล้วจะเห็นผลครับ ไม่มีปัญหาเรื่องโรคเรื่องอะไรครับ แล้วก็ปุ๋ยก็ไม่เปลืองครับ
อ๋อเราใช้แล้วเราเห็นจริงๆเลย
ใช้แล้วเห็นจริง ๆ เลยเนี่ยเพราะผมไม่ใช่พูดโกหกเลยนะของจริงเลย
ครับ ยืนยันได้
ครับยืนยันได้เลยครับ
นะครับก็นะครับพี่น้องทั่วประเทศครับนี่ก็คือนะครับสินค้าของนุชฟอร์ไลฟ์นี่จากปากจากใจของเกษตรกรนะครับพี่น้องชาวจังหวัดนครสวรรค์นะครับเห็นแล้วนะครับอย่างนี้ก็ลองตัดสินใจดู
ครับ ครับผม ครับ ครับผม
นะครับเพราะสินค้าของนุชฟอร์ไลฟ์ที่เขาบอกว่านุชฟอร์ไลฟ์มีแต่ของดีๆนี่คือภาพจริงนะครับเสียงจริงจากเกษตรกรจากแปลงที่ท่านเห็น
ครับ ครับ ครับ
ก็ลองตัดสินใจดูนะครับใช้สินค้าของนุชฟอร์ไลฟ์แล้วเห็นผลแน่นอนครับรวยแน่นอนครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ